สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ ขอเชิญร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่ประเทศเนปาล ชื่อบัญชีหัวใจไทยส่งไปเนปาล เลขที่บัญชี ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ หก ธนาคารกรุงไทยสาขาทำเนียบรัฐบาลค่ะ เจ้าหน้าที่จังหวัดนราธิวาสประชุมปรับแผนดูแลพื้นที่ป้องกันเหตุร้าย และร่วมกันลงพื้นที่กระตุ้นประชาชนช่วยแจ้งเบาะแส นายวรเชษฐ์พรหมโอภาส นายอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาส พันตำรวจเอกองอาจ ขออภัยค่ะ พันตำรวจเอกองอาจสุวรรณขำ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสุไหงโกลก พันโทพงษ์พัฒน์ห้องศิลหลาก ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนราธิวาส สามสิบหก และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมปรับแผนพิทักษ์โกลก เพื่อป้องกันเหตุป่วนเมืองโดยกำชับเจ้าหน้าที่สังเกตรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่กลุ่มคนร้ายมักจะดัดแปลงเพื่อใช้ก่อเหตุ และให้พื้นที่ชั้นนอกเสริมกำลังเจ้าหน้าที่ทหาร และอาสาสมัครอำเภอเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ ส่วนชั้นในให้ตำรวจและหน่วยปฏิบัติการพิเศษเป็นผู้ดูแล ขณะที่ชั้นใจกลางเมืองให้ตำรวจบางส่วนทำงานร่วมกับตำรวจบ้าน ซึ่งทุกฝ่ายต้องทำงานด้วยความรัดกุม จากนั้นเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตลาดเช้าเพื่อขอความร่วมมือชาวบ้านและพ่อค้าแม่ค้าให้เฝ้าระวังพบเห็นสิ่งผิดปกติและบุคคลที่มีท่าทีพิรุธให้เร่งแจ้งประสานเจ้าหน้าที่ตรวจสอบ รวมทั้งสำรวจกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งไว้ตามเสาไฟฟ้าต่างๆให้ใช้งานได้ นอกจากนี้ยังสำรวจพื้นที่จอดรถโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะ ไปติดตามข่าวต่างประเทศกันค่ะโคลอมเบียกู้ศพคนงานเหมืองทองคำออกมาได้จำนวนหนึ่งจากที่ติดอยู่ภายในอุโมงค์ทั้งหมด สิบห้า คน เจ้าหน้าที่กู้ภัยของโคลอมเบียสามารถนำร่างคนงานที่เสียชีวิตภายในอุโมงค์เหมืองทองคำออกมาได้เป็นศพที่หกแล้วค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุอุบัติเหตุน้ำท่วมอุโมงค์เหมืองทองคำในจังหวัดคาลดัสเมื่อวันพุธที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยสามารถเข้าไปในอุโมงค์เหมืองได้หลังจากระดมใช้เครื่องสูบน้ำออกจากอุโมงค์กระทั่งระดับน้ำลด ขณะที่ครอบครัวของคนงานอีก เก้า คนที่ติดค้างอยู่ข้างในยังมานั่งรอเพื่อฟังข่าวอย่างใจจดจ่อ ส่วนทางด้านสื่อมวลชนท้องถิ่นรายงานด้วยนะคะว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เกิดจากไฟฟ้าดับทำให้เครื่องสูบน้ำในเหมืองหยุดทำงานน้ำจึงท่วมทะลักเข้าไปในอุโมงค์ขณะที่มีคนงานกำลังทำงานอยู่โดยคนงานหลายสิบคนสามารถหนีออกมาได้ค่ะ หมดเวลาของข่าวต้นชั่วโมงในช่วงนี้แล้วค่ะคุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามข่าวอีกครั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาสวัสดีค่ะ